เรื่องการกวนเกษียรสมุทรเป็นที่รู้จักกันดี เมื่อเทพและอสูรร่วมกันกวนเกษียรสมุทรเพื่อให้ได้อมฤตมา พวกเขาใช้ภูเขามันดาระเป็นไม้กวน และพญาวาสุกิเป็นเชือก โดยฝ่ายเทวดาจับที่หาง ส่วนฝ่ายอสูรจับที่หัวของนาค แต่ภูเขาเริ่มจมลงไปในมหาสมุทร เพราะไม่มีสิ่งใดรองรับฐานของมันไว้ เมื่อเห็นเช่นนั้น พระวิษณุจึงอวตารเป็นเต่าขนาดมหึมา กูรมาอวตาร และให้ภูเขามันดาระตั้งอยู่บนหลังของพระองค์ เพื่อไม่ให้จมลงไปในน้ำ จากการกวนนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายปรากฏขึ้น รวมถึงพิษฮาลาฮาลา พระศิวะทรงเสวยพิษนั้นไว้เพื่อปกป้องสรรพชีวิต ทำให้ลำคอของพระองค์กลายเป็นสีฟ้า จึงทรงมีนามว่านีลกันตะ และในที่สุดได้มีหม้ออมฤตปรากฏออกมาพร้อมกับพระดันมันตรี จึงเป็นที่มาของวันธันเทรัส วันที่ผู้คนบูชาพระองค์เพื่อขอพรให้มีสุขภาพดีและชีวิตอันยืนยาว